เอาละค่ะก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับการ อัปเดตประจำเดือนมีนาคมใน Looney Tunes World of the Mayhem นะคะ ก็เห็นหน้าปก แบบนี้ใช่ไหม นี่คือตัวละครตัวใหม่ของเรานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีลืมแนะนำตัวละครใหม่นะคะ ลืมละ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะ ซึ่ง อันนี้ค่ะทุกคนตัวนี้แหละค่ะ Hammered Rock Runner คือยังไม่ได้แนะนำนะ เดี๋ยวน่าจะวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้แนะนำตัวกัน อันนี้แนะนำไปแล้วนะคะ มันมีอะไรแนะนำอ่าเจอแล้วทุกคน อะไรไม่ได้แนะนำก็เดี๋ยวแนะนำนะคะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ นั่นก็คืออีกกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรม Ancest เอ่อ Anubis อยู่ในเมืองนะคะ กิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมจนถึง สิบหก มีนาคมนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือสัปดาห์นี้เป็นการมาถึงของ เดเรตุน ตัวต่อไปนั่นก็คือ S เอ่อ N N U N บุษัท N บุษัท เค เก้า นะคะ อ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวใหม่นะคะ นี้มากกว่าที่นี่นะคะ ซึ่ง เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันชื่อว่า N บริษัท เค เก้า หรือเปล่านะน่าจะใช่แล้วนะทุกคน เพราะว่า เอ เอ็น เนี่ยก็มันคือ N N N U N U N U bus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  เค เก้า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน คือพอดีอ่านผิดนะ น่าจะเป็น N U bus เก้า นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวตำนานด้วยนะทุกคน คือมันเป็นตัวหายากใช่ไหม แล้วหนูยังไม่ถึงเลเวลเลย สี่สิบ เลยทุกคน ตอนนี้เลเวลสิบเจ็ดแล้วนะทุกคน พอดีเนี่ยกำลังจะเล่นที่ถึงเลเวลเท่าไหร่นะ ใครคิดออกป่ะ เลเวลสี่สิบแล้วทุกคน อ่า พอดีนะเสียงแหบนะทุกคน เป็นหวัดนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่เอ่อ ไม่ควรจะไปที่เสี่ยงๆอย่างเช่น เอ่อ ไปตากอะไรนะ ไปตากฝนตากลมนะ อ๋อ สำหรับแฟชั่นตูเนี่ยก็จะมี Star Pilot มาวินนะคะ เอลแกนนี่ แฮมเมดล็อกรันเนอร์ มาวิน เค เก้า ไอรอน อีเกอร์ โนโนวาบันนี่ อันนี้เป็นตัวเทคโนอีกแล้วนะคะ เอ็น สี่ อาร์ วี หนึ่ง เอ็น นะคะ เลสเทอร์โลล่า ซีเวสเตอร์ เลสเทอร์ อ๋อ เลสเทอร์ อันนี้ เซเลสเตอร์โลล่า แล้วก็ คาคาแซมนะคะ ก็ อาจจะมีบางอันนะที่อ่านผิดไปนะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ หุยตัวนี้อยากได้มากเลยนะทุกคน ความโดดเด่นของตัวเนี้ย มันดูค่อนข้างเหมือนหมานะทุกคน แต่ที่จริงเนี่ยเขามีไม้คทาเหมือนสฟิงค์ที่อยู่ในเอ่อฟาโรห์นะคะ หรือว่าอยู่ในเอ่ออียิปต์นะ ก็ใครอยากได้ตัวนี้มาเล่นเกมนี้ให้จบเลยนะคะ สิบสองถึงสิบหก มีนาคมนะคะ ต่อไปค่ะเป็น Super Red Big นะคะ Legendary นะคะ หรือว่าเอ่อเส้นทางสู่ตำนานของ Super Red Big นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบเก้า มีนาคมนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็จะมีตัวละครที่เป็นเอ่อทีมของ Super Red Big นะคะ สามารถไปดูได้เลยนะ มันมีใครบ้าง ต่อไปค่ะก็จะเป็น กิจกรรมทะเลทรายนะคะ ซึ่งกิจกรรมทะเลทรายนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะ ที่บอกว่าใครที่ เอ่อไม่ชอบหนาวหนาวนะ อยากจะได้แบบว่าร้อนๆนะ ขอแนะนำเลยไปทะเลทราย <laughs> ก็กิจกรรมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึง สิบเก้า มีนาคมนะคะ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวข้องกับ อ่า อะไรนะ ทะเลทรายนะคะ ซึ่งในแต่ละตัวละครก็จะเป็นตัวละครของตูนประเภททะเลทรายหรือว่า Desert นะคะ อันนี้สำคัญมาก Hero Spotlight นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันมีหลากหลายนะ อย่างเช่น อันแรกเลยเป็นผู้ปกป้องนะคะ อันที่สองก็จะเป็นเพื่อนหรือว่า Friend Spotlight และนี่คือ Hero Spotlight ซึ่ง จะจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมก็คือจนถึงตรงที่เลยเนี่ยทุกคนก็คือกิจกรรมของประเภททะเลทราย แล้วก็ Hero Spotlight มาเลยนะคะทุกคน สำหรับกิจกรรมนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง ในนั้นนะคะก็จะมีอันนี้เลย Super Red Big นะคะ The Fairy Slot นะคะ Peslo Pig และ Super Copper นะคะ เป็นการรวมตัวระหว่างซูเปอร์ฮีโร่ที่ดูดีและโดดเด่นที่สุด สิ่งที่หนูอยากได้ก็คือ Peslo Pig นั่นแหละนะทุกคน เพราะว่าอะไรตัวนี้เป็นตัวเวทเลยนะ แถมยังมีเวทมนต์ด้วย อยากได้มากๆเลยนะคะ ใครอยากจะให้หนูอยากคว้า Peslo Pig เนี่ย ก็ แนะนำด่านนี้เลยนะคะ สปอตไลท์ทีมประจำของคุณนะคะ ที่มุ่งเน้นไปด้วยฮีโร่ใช่ไหม คือไม่อยากอ่านแล้วนะคน อ่านแล้วปวดคอ เจ็บคอนะทุกคนพอดีเอ่ออะไรนะ อะไรนะทุกคนคือเป็นหวัดนะทุกคน อ่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือกิจกรรมงาน Saint Patrick Day นะคะ หรือว่างาน Blood Moon Patrick นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ขอบอกเลยนะคะว่านี่คือเจ้า โอไม โอไม วู้โอไมนะคะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะเป็นประเภทมหากาฬหรือว่าหายากนิดหนึ่งนะคะหรือว่าไม่ยากน้อยเท่าไหร่นะเฟซนตูนเนี่ยน่าจะเร็วๆนี้นะทุกคน เพราะว่าเป็นเป็นตัวใหม่ของเรานะคะเฮ้ยอยากได้ตัวนี้จังเลยนะทุกคน ถ้าหนึ่งร้อยเนี่ย หนูว่าหาหาอาจจะหาง่ายๆหน่อย แต่หากหนูได้ค่ะ Legendary หรือว่าหาแบบว่าตำนานน่ะทุกคน ต้องต้องไปสุ่ม lucky skin เท่านั้นนะทุกคน คือตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่บอกว่าอยากได้มากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าโอไมนะคะโอเพกโอไมทุกคนโอเพกโอไมเนี่ยโอเพกอีกตัวโอไมอีกตัวนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าโอไมมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ทุกคนนำเสนอในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับลูนี่ตัววอร์เมของเรานะคะ มา เรามาดู Spotlight Friends กันเลยนะคะทุกคน อันไหนนะ นี่ค่ะทุกคน Spotlight Friend and เอ่อ Tasmania Event นะคะ ก็คือจะรวมทั้งทีม Spotlight ผสมผสานไปกับเอ่ออะไรนะกิจกรรม นั่นก็คือกิจกรรม Tasmania เอ่ออะไรนะ กิจกรรม Tasmanian ของอีเวนต์แต่ละแต่ละเอ่อแต่ละอันนะทุกคน ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเพื่อนๆนะ แต่ที่จริงนะมันไม่ใช่แล้วทุกคน ใครว่าจุดของจุดเด่นของทีมเฟนนะ คืออันที่จริงเนี่ย พวกนี้เป็นพวกสุญญกายหมดเลย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพนเลยนะ แต่คือดูไทน่าทีมนะทุกตั้งแล้วนะทุกคน คือไทน่าทีมเนี่ยอาจจะอยู่ในเลเวลสี่สิบนะคะ คือตอนนี้เลเวลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ เราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวละครตัวใหม่ ถ้าเลเวลสามสิบเนี่ย อาจจะเสียดายไปนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะเสียดายไปนิดหนึ่งนะทุกคน คือว่าถ้าอยากจะได้ตัวละครดังใจเนี่ย ต้องอยู่ในเลเวลสี่สิบเท่านั้นนะทุกคน เอาจริงดิทุกคนเลเวลสี่สิบเนี่ย แทบหนูตายหรือเปล่า ใครตอบได้ตายหรือไม่ตาย ตายไหมคะ ตายไหมคะ ไม่ตายนะทุกคน เดี๋ยวเราก็เออที่จริงหนูเข้ามาสู่ของเอ่อ Lucky Slow แล้วนะทุกคน คือตอนนี้หนูเล่นมาหลายแล้ว แต่ว่าได้ตัวละครวิลคัสฟ็อกได้ตัวละครเยอะแยะมากมายนะ แต่วันนี้ จะอัดวิดีโอไลฟ์สดลูนี่ตูนวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ซิกเกอร์โนนะทุกคนแล้วก็วันต่อไป จะเป็นเอ่อของอะไรนะทุกคน จะเป็นของอะไรทุกคนใครรู้บ้าง ก็คือจะเป็นเอ่อนำเสนอแบบว่า เกมใหม่นะคะ นั่นก็คือเกม เอ่ออะไรนะ Minecraft นะทุกคนเราจะ stream Minecraft ด้วย แล้วก็ถ้าหาก บิตพีเนี่ย stream เอ่อ Free Fire นะคะ ก็จะเล่น Free Fire กับ บิตพีด้วย วันนี้ ลูนี่ตูนสองทุ่มนะคะ เพราะว่าประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยพี่ตัวพีจะ stream หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็ประมาณเอ่อ ถ้าประมาณหกโมงนะหกโมงน่าจะกินข้าว แม่เรียกกินข้าว แต่หาก หนูไป stream ตอนหนึ่งทุ่มนะถ้ามีตัวพีหนึ่ง stream หนึ่งทุ่มนะ คือจบเหตุแน่ไม่เหลืออะไรเลยแล้วว่าจะเล่น Free Fire นะคะ วันนี้ก็ จบกันไปแล้วสำหรับเอ่อกิจกรรมนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่ง ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเอ่อข่าวสารของลุยตูนนะ คือเว็บไซต์นี่นะทุกคน ขอบคุณมาก คือวันนี้เนี่ย ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่หนูเนี่ย จะได้ทำวิดีโอนะคะ แต่วันนี้ สถานการณ์คือแบตเตอรี่หมดเร็วมาก แล้วก็ เอ่อโทรศัพท์แม่ของหนูเนี่ย อาจจะแบตขึ้นช้าหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ stream อะไรสักอย่างเลยนะ stream ค่านี้นะทุกคน แต่นี่คือสิ่งที่จะให้ดูภาพนั่นก็คือเจ้า เอ่อ ลืมละ <laughs> ลืมเยอะทุกคน เจ้าอะไรนะ ลืมละ นั่นก็คือเจ้า เอ่อ Anubis เก้านะคะ S U B A S K เก้า นะคะ เป็นตัวหมานะ คล้ายๆสฟินนะ เนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าอยากได้ ใครอยากจะให้หนูถึงเลเวล สี่สิบ ก็ช่วยกันกดไลค์คนละ สามไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วย หรือกดไลค์คนละ หนึ่งร้อยไลค์ก็ได้นะทุกคน พอดี ผู้ติดตามน้อยนะคะ ก็ กดคนละประมาณ ห้าไลค์ก็พอแล้วทุกคน ห้าไลค์นะคะ ใครอยากที่จะให้หนูถึงเลเวล สี่สิบ และหนูจะคว้าเจ้า A A U B U S K เก้า หรือว่าเจ้าโอไมนะคะ ช่วยกันกดไลค์คนละ ห้าไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็เอ่อยืนหยัดต่อไปว่าหนูจะไม่หยุดเล่นจนกว่าหนูจะได้ตัวละครที่ดั่งดวงใจหนูมาก <laughs> คราวที่แล้วว่าอยากจะได้เอ่อตัวละครที่อยากได้ละทุกคน แต่วันนี้ทุกคน คือลูนี่ตูนลบออกไปแล้วนะ แต่ว่าเนื่องจากไป restart เครื่องมาละกลับมาลื่นไหลเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ขอคนละห้าไลค์เท่านั้นนะคะ ถ้าหากกดไม่ถึงห้าไลค์หนูจะไม่ได้คว้าตัวละครอย่างที่หนูต้องการสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอ้ยจดคอ บ๊ายบายจ้าทุกคน